สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตารายสัปดาห์นะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ หรือเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ สอง ค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ คำทำนายแบบนี้นะคะ อาจารย์บอกก่อนว่าเป็นดวงชะตาโดยรวมทั่วไปของผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของผู้ใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดวงรายสัปดาห์ของชาวราศีพฤษภเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ หน้าไพ่เห็นชัดนะคะ โอเค <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงค่ะ อาจารย์ก็จะมีเสียง ที่แปลกนิดนึงนะคะในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ <coughs> และนี่นะคะคือคำทำนายหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ <coughs> ก่อนอื่นค่ะเรามาทราบกันก่อนว่าโดยทั่วไปชาวราศีพฤษภเป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นชาวธาตุดินค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะความเป็นดินจึงทำให้เป็นคนที่ใจเย็นสุขุมรอบคอบ และก็นิ่งๆนะคะ ทำอะไรทำแบบช้าๆใจเย็นๆนะคะ และไพ่ประจำตัวเขาเนี่ยก็เป็นไพ่ฮิโรแพน เป็นไพ่พระ เป็นไพ่บาทหลวง เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการสอน ชอบบอกชอบสอน เป็นคนที่มีองค์ความรู้เยอะนะคะ และชอบช่วยเหลือผู้คนด้วยค่ะนะคะ ใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือ นึกถึงชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภจะเต็มใจช่วยนะคะ ทุกๆคนที่ต้องการความช่วยเหลือขอให้บอกเขา จนบางครั้งเขาอาจจะหลงลืมดูตัวเองไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ย ตัวตนของคุณเป็นแบบไหนคะ คุณได้ไพ่หกถ้วยนะคะ นั่นหมายถึงว่าในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ คุณนะคะ อาจจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ หรือตัวคุณอาจจะเป็นผู้สนับสนุนใครอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานโอกาส การเริ่มต้นการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะได้รับโอกาสบางอย่างที่ดีๆที่จะเกิดขึ้น หรือตัวคุณเองเป็นผู้มอบโอกาสที่ดีเหล่านั้นให้กับใครบางคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา เป็นคนที่แวดล้อมตัวคุณนะคะ และนี่คือตัวตนของคุณที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานของคุณเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ตำแหน่งเรื่องการงานคุณได้ไพ่ห้าดาบ นั่นหมายถึงว่าช่วงนี้ค่ะ หากมีสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการกระทำการงาน ต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณอยู่ในช่วงของความไม่มั่นใจ มีความลังเลอะไรบางอย่างว่า จะลงจะทำต่อหรือจะหยุดดี คุณลังเล คุณไม่มั่นใจว่าผลของสิ่งที่คุณทำ มันจะ ก่อเกิดอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นคุณก็เลยอยู่ในช่วงความลังเล ความไม่มั่นใจว่าจะเอาอยัางไงต่อไปดี อาจจะเป็นเรื่องของการกระทำ เป็นเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ หรือเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ที่สอดคล้องในเรื่องของการงานการกระทำมีอะไรบ้าง คุณได้ไพ่เดอะมูน คิดมากบอกได้เลยค่ะ เมื่อห้าดาบมาเดอะมูนมา คิดมากกังวลกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ กังวลคิดมาก หรือกลุ้มใจ ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันใช่หรือเปล่า มันมาถูกทางไหม และควรทำต่อหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อเดอะมูนมา มีไพ่ลังเลมา กลับมาถามตัวคุณเองค่ะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ กำลังสนับสนุนให้คุณ มีความมั่นคงหรือ ให้การงานของคุณมีความเติบโตหรือไม่อย่างไร ถ้าไม่ใช่ต้องทบทวนแล้วค่ะว่าจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือทำสิ่งใดเพิ่มเติม หรือหยุดทำและไปทำเรื่องใหม่หรือไม่ นะคะ ต้องดูนะคะว่าควรทำอย่างไร เพราะไพ่คิดมากมาแล้ว ไพ่ตรวจสอบมาแล้ว ไพ่ความละเอียดมาแล้ว ต้องใช้ความละเอียดตรงเนี้ยให้ถูกทาง เพราะเมื่อนั้นค่ะ เมื่อคุณมาถูกทาง เมื่อคุณหาช่องทางได้ถูกนะ ว่าจะเอายังไงนะ นั่นหมายถึง ความสำเร็จมา สตาร์มา เป็นความสำเร็จที่เกิดจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบ ปรับเปลี่ยนวิธีการ ปรับเปลี่ยนการกระทำ นะคะ สัปดาห์นี้นะ ตั้งสติดีๆค่ะ จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง และนั่นจะก่อเกิดก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จจากสิ่งที่ทำ การเงินมานะ ความสำเร็จเหล่านั้นหมายถึง ผลลัพธ์ในรูปแบบของเงินด้วย ดูดีๆนะคะว่า อะไร ที่จะสอดคล้องนะกับการกระทำของคุณในช่วงสัปดาห์นี้ ที่จะทำให้คุณมีการปรับเปลี่ยน และการปรับเปลี่ยนในช่วงจังหวะสัปดาห์นี้ จะส่งผลให้คุณมีรายรับที่ดีเกิดขึ้นจากการกระทำด้วย เป็นช่วงที่ดีนะ อย่าลังเลนะ ความลังเลเกิดขึ้นแน่นอน แต่เมื่อลังเลต้องหาความชัดเจนให้ได้ และความชัดเจนจะมาจากไหน ก็มาจากการที่คุณต้องกลับไปดู ไปตรวจสอบ สิ่งที่คุณลังเลอยู่ว่าจะปรับเปลี่ยน จะเพิ่มเติม จะเปลี่ยนแปลงยังไง เพื่อมันไปถูกทิศถูกทาง ให้มันเป็นสตาร์ให้ได้ และเมื่อนั้นก็จะมีทรัพย์ที่ดี รายรับที่ดี มีความสำเร็จจากสิ่งที่ทำเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราดูเรื่องของรายรับ รายรับของคุณได้ไพ่หกดาบ เพราะฉะนั้นค่ะ และการงานมาดีนะ จะสอดคล้องให้คุณได้มีรายรับ มีการเงินเข้ามาด้วยเช่นกัน และการเงินที่คุณเข้ามาในช่วงนี้ นั่นหมายถึงคุณนะคะ จะนำพาคนที่อยู่รอบข้างคุณ คนในครอบครัว หรือบริวารลูกน้องคนใกล้ชิด ให้เขาได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตด้านการเงินในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าคุณจะเอาไปลงทุนหรือไปทำอะไรเพิ่มเติม โดยใช้เงินนะ คิดให้รอบคอบ เพราะมีไพ่ห้าถ้วยมา นั่นหมายถึงว่า กังวลใจ กับการที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ที่มันต้องใช้เงิน ไม่เป็นไรค่ะ สัปดาห์นี้ถึงบอกว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณต้อง ตรวจสอบ ให้ละเอียดรอบคอบ หาเหตุผลมาสนับสนุนการตัดสินใจทุกเรื่อง เพราะการงานจะมาดีแหละ การเงินเนี่ยก็ต้องดูว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้มีทิศทาง ที่มันสอดคล้องกัน และนั่นหมายถึงเมื่อคุณปรับให้ทุกอย่างมันใช่ และไม่ไปโฟกัสว่ามันแบบลงทุนแล้วมันจะดีไหมทำแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ขอให้ดูว่ารอบคอบไหม ถ้าคุณมองทุกมุมแล้วเนี่ย เหมือนเรามองเหรียญนะคะ เราจะใช้เงินไปทำอะไรอ่ะ ถ้าเราดูว่าทุกมุมเนี่ยมันมีความเสี่ยง คุณก็ต้องคิดแหละว่าควรหรือไม่ แต่ถ้าคุณตรวจสอบดูแล้วว่าทุกๆมุมเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน ตรวจสอบให้ละเอียดนะคะ ตัดสินใจด้วยความชัดเจนเพราะการตัดสินใจจะต้องใช้เงินบางอย่างแหละนะสำหรับคนที่จะทำธุรกิจหรือทำอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ ทำงานอยู่แล้วการงานเริ่มเข้าที่เข้าทางก็ มุ่งมั่นต่อไปค่ะ เพราะว่ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของรายรับ ที่จะทำให้คุณนะนำพาคนครอบรอบข้างคุณครอบครัวบริวารคนใกล้ชิดให้ก้าวข้ามช่วงวิกฤตด้านการเงินช่วงนี้ไปได้นะคะ เพราะความสำเร็จคุณได้สิบเหรียญยังไงรายรับมีความเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นแน่นอน แต่ต้องแบบ ต้องไตร่ตรองต้องตรวจสอบให้ละเอียดอะนะแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่มันสนับสนุนตัวคุณเองด้วยนะคะ นี่คือดวงเรื่องการงานการเงินนะของชาวราศีพฤษภเดี๋ยวคุณมาดูเรื่องของความรัก คนมีคู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องการที่จะแบบมีโลกส่วนตัว ต้องการที่จะแบบมีอิสระนะ ต้องการที่จะแบบทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง เพราะฉะนั้นก็บอกคนรักของคุณให้เข้าใจว่าบางทีช่วงนี้ ต้องการที่จะแบบทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง เขาจะได้ไม่ห่วงคุณนะถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณอาจจะกลับบ้านมืด อาจจะไปทำอะไรส่วนตัวบางสิ่งบางอย่าง ก็คุยกันให้เข้าใจนะคะ คุยกันให้เคลียร์ เพราะไม่เช่นนั้นคุณก็จะอึดอัดใจได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาได้ คุยเข้าใจบอกคนทางบ้านให้ชัดเจนนะว่าเราต้องการที่จะทำบางอย่างตามใจตัวเองบ้าง ต้องการมีอิสระให้กับตนเองบ้างนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ไม่พร้อมเปิดใจให้ใคร นะคะ ไม่พร้อมเปิดใจให้ใคร เพราะคุณยังคงคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาอยู่ นะ ไม่พร้อมเปิดใจก็ไม่เป็นไร ก็ไปโฟกัสเรื่องงานกับเงินละกันในช่วงสัปดาห์นี้นะ การเดินทางในช่วงนี้ค่ะ ต้องบอกนะคะว่า หากมีโอกาสได้พบปะผู้คน นั่นหมายถึงว่าเป็นช่องทางที่ดีนะคะ ที่คุณจะพบ คนช่วยเหลือ นะคะ สตาร์มาในเรื่องของการเดินทาง เจ็ดเหรียญมาในเรื่องของการเดินทาง นั่นหมายถึงว่าเดินทางแล้วมีโชค เดินทางแล้วพบคนช่วยเหลือ เดินทางแล้วมีโอกาสที่ดีรออยู่ เดินทางอาจจะเป็นการเคลื่อนตัวเฉยๆก็ได้นะ ไม่ได้หมายถึงว่าการเดินทางออกนอกประเทศ หมายถึงว่าเคลื่อนตัวจากสถานที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งไปพบปะไปพูดคุยไปสื่อสารไปเจรจา จะเป็นการเปิดช่องทางให้กับตนเอง ได้พบโอกาสที่ดีเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่นั่นหมายถึงค่ะ บางทีค่ะ ความสำเร็จหรือว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดบางอย่างได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นแค่ช่วงสัปดาห์นี้เท่านั้น นะคะ เมื่อคุณผ่านพ้นช่วงสัปดาห์นี้ไปแล้ว เดี๋ยวเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มลงตัว มันจะเริ่มมีทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน และนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า เพื่อมาอัปเดตดวงชะตารายสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนูได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่ะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบโหมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ